ก่อนอื่นนะครับต้องขอสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบกันกับ ร้านอุปกรณ์ตกปลาจำรัดฟิชชิ่งนะครับ แล้วก็ผมนะครับน้าอ๊อฟเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรอก spin นะครับ เป็นรอก spin นะครับ งานกระสูบงานเก็บตกกระพงงาน ตีปลาช่อนนะครับ งาน cast ชายฝั่งงาน jig ทะเลมีนะครับ ในรอกของแบรนด์โอคุมานะครับ หาซื้อได้ที่ร้านจำรัดฟิชชิ่งนะครับ ก็ขอบคุณลุงต๊อบด้วยนะครับที่ ให้อุปกรณ์ดีๆมาได้รีวิวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันทีละตัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวกันจะมีสองรุ่นนะครับ เป็นโอคุมานะครับ จากค่ายโอคุมานะครับ เป็นรอกจากค่ายโอคุมาเดี๋ยวมาดูรุ่นแรกกันครับ มีสองรุ่นนะครับ แต่ขนาดเดียวกันนะครับ นี่ครับ เป็นรอกสองรุ่นนี้นะครับ เป็นรอกจากค่ายโอคุมานะครับ ตัวเนี้ย ชื่อรุ่นว่าโอคุมาไซโคนนะครับ สีสันนี่ก็ออกสีเทาๆนะครับ สีเทาดำๆนะครับ spool จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นโอคุมารุ่นอุนทอุนทก้านะครับ ตัวนี้นะครับ อุนทก้านะครับของโอคุมาเช่นกันนะครับ ตัวนี้เบอร์เดียวกันนะครับ เขาเขียนข้างกล่องมาว่าเบอร์สองพันนะครับรอกก็จะอยู่ประมาณเบอร์พันนะผมว่าเท่าเท่าเบอร์พันนะครับ สำหรับงานเก็บตกกระพงงานกระสูบตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เดี๋ยวราคาค่อยมาดูกันทีหลังนะครับ ส่วนจะมีอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นรุ่นกลางๆนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นกลางๆ ตัวนี้จะเป็นเบอร์สามพันนะครับสำหรับงาน ตัวนี้นะผมบอกว่าน่าจะเป็นงานตีปลาช่อนนะ อืมงานตีปลาช่อนงาน อ่าน้ำกระพงน้ำเดือดนะครับ ตัวนี้เล่นได้งานโอคุมาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันเออคนละรุ่นนะครับ แต่บริษัทโอคุมาเหมือนกัน นี่ครับขนาดก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาไล่สเปคนะครับนี่นะครับสีสันก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับความแข็งแรงนี่ตัวรอกนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่ครับ spool เดี๋ยวมาไล่ดูเสียงกันนะครับ เดี๋ยวผมคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ตัวรอกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันกับตัวนี้เป็นเบอร์สี่พันนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับงาน jig งาน cast นี่ครับ ดู spool ครับผม spool จะใหญ่ขึ้นมาเยอะมากนะครับ ตัวนี้ครับ อ่า spool ใหญ่นะครับ จุสายได้เยอะมากพอสมควรเลยครับ งาน jig งาน cast ทะเลครับ ตัวนี้ งานหน้าดินก็ไม่ควรพลาดนะครับ งานหนักๆสำหรับโอคุมานะครับ ไหวอยู่แล้วนะครับผม นะนะที่เป็น เอฟ ซี กับแบรนด์นี้นะครับ ก็งานหนักๆไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ งานตัวนี้นะครับ ราคาเดี๋ยวค่อยมาคุยกันที่หลังนะครับ ตอนนี้ให้รีวิวให้ดูก่อนนะครับ ขออภัยในแสงนะครับ อาจจะค่อนข้างมืดไปนิดนึงเพราะว่าฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ แกน spool เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาดูกันว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับเป็นเบอร์สองพันแต่ดูแกนครับค่อนข้างจะใหญ่นะครับค่อนข้างจะใหญ่แข็งแรงเลยนะครับ นี่ส่วนโรเตอร์ก็ทำมาสวยงามลื่นแบบนี้เลยครับนี่ นี่นะครับ นี่ครับ นะเขาออกแบบมาสวยนะครับเพื่อที่จะลดลดแรงเสียดทานลด อัตราความร้อนของรอกนะเวลาเราเยื่อปลานะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ นี่ครับค่อนข้างสวยงามนะครับเดี๋ยวมาดูเบอร์ สามพันกันบ้าง เบอร์สามพันผมว่าน่าจะใหญ่ขึ้นตามนะครับ แกน spool เนี่ย นี่ครับเห็นไหม แกนเขาค่อนข้างจะใหญ่นะครับนี่ครับ ก็ระบบฟันเฟืองผมไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้พาลอกนะครับ ก็นานาที่สนใจนะครับงานกระพงงานเก็บตกกระพงงานกระสูบนะครับ งานอ่าตีปลาช่อนนะครับงานแคสชายฟังอะไรนะครับงานสปิว นะครับไปติดต่อสอบถามได้ที่ร้านจำรัดฟิชชิ่งได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวใหญ่กันเดี๋ยวมาดูรุ่นอุลทก้ากันบ้างนะครับ ตัวนี้มาดูกันว่าสแกน แกน spool แกนตัวรอกนะครับจะใหญ่ขนาดไหน นี่ครับผม อ่าค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับใหญ่นะครับ spool ดูครับ spool กว้างค่อนข้างออกแบบมาสวยครับเห็นไหม โอคุมาก็ถนัดงานแข็งแรงนะครับ นี่ครับ อ่ามีฝาคลิกเสียงนะครับกันขายด้วยนะครับ นี่ครับฟังเสียงตัวใหญ่กันนะเสียงลื่นๆหวานๆ นี่ฮะ ตัวใหญ่ อ่าเดี๋ยวมาดูราคากันนะครับ นี่ฮะ มาดูราคากันเลยราคาก็ติดอยู่ที่กล่องอยู่แล้วนะราคาเข้าไปดูที่ร้านกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูสนนราคาครับนี่ครับ ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เบอร์ สองพัน นะครับสองรุ่นนี้ราคาเท่ากันนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ส่วน เบอร์ สามพัน ก็ราคาเท่ากันนะครับนี่ครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมราคาอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ อ่านานาท่านไหนที่สนใจนะครับ ส่วน อ่านี่ครับไซคอน เอ็ก เบอร์ สี่พัน ราคาอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบนะครับ ส่วน อุลตร้าก้านะครับ เบอร์ สี่พัน ถ้าไงนานาท่านไหนที่สนใจนะครับก็เข้าไปสอบถามที่ร้านจำรัดฟิชชิ่งได้เลยนะครับเดี๋ยวฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับนานาท่านไหนที่สนใจนะครับก็เข้าไปติดต่อสอบถามได้ที่ร้านจำรัดฟิชชิ่งได้เลยนะครับทางร้านมีของตลอดเวลานะครับถ้าไงก็นานาสนใจตัวไหนลองเข้าไปดูนะครับ หลักร้อยเท่านั้นนะครับผมหลักร้อยนะครับโอเคนะครับฝากของดีๆราคาถูกๆจากแบรนด์โอคุมาด้วยนะครับถ้าไงก็เข้าไปติดต่อสอบถามกันที่ร้านจำหน่ายฟิชชิ่งได้เลยนะครับวันนี้ก็จบการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวรอกตัวอื่นหรือคันให้ดูกันอีกครับก็ขอบคุณร้านจำหน่ายฟิชชิ่งแล้วก็แบรนด์โอคุมาและไพโอเนียด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ